สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของ deck เคอร์หยอย speedrun นะฮะ บอกไว้ก่อนว่าเกมการ์ดนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะ เพราะฉะนั้น deck นี้ก็อาจจะไม่ได้เป็น deck meta อะไรนะครับ แค่เอามาเป็นไอเดียให้เอาไปลองเล่นปรับแต่งกันดูนะฮะ แต่จากที่ผมลองมา deck นี้ก็ชนะค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่ก่อนหน้านั้นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ นั่นก็คือร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่อง hack เรื่อง refund นะครับ ใครมีปัญหาเรื่องเพชรไม่พออยากจะเติมถูกๆก็แนะนำร้านนี้เลยนะ ไว้ใจได้แน่นอน แล้วก็ร้านแว่นออฟตัสนะครับ แว่นพร้อมเลนส์คุณภาพสูง ช่วยลดแสงสีฟ้า ลดอาการแสบตาแสบเกลือได้นะฮะ ใครที่ติดการ์ดเล่นทั้งวันทั้งคืนก็ถนอมสายตาด้วยแว่นออฟตัสได้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ในคำอธิบายคลิป ใส่โค้ดUngUngลด หนึ่งร้อย บาทได้ด้วยนะ เอาล่ะ เรามาดูรายละเอียดของ deck กันนะครับ ตัวละครที่ผมใช้จะเป็นเคอร์ หยอย แล้วก็ฟิตนะฮะ สำหรับตัวของเคอร์ก็จะเป็นเหมือนตัว damage หลักของทีมนะครับ จุดเด่นก็คือเรื่องของการปามีดไปก่อน แล้วค่อยใช้การ์ดเพื่อสลับตัวกลับมา ก็คือจะประหยัด cost ในการสลับตัวได้ แล้วก็พอสลับตัวมาแล้วเนี่ย การโจมตีธรรมดาก็จะกลายเป็นธาตุไฟฟ้า ก็คือทำให้เราทำ overload แปะไฟฟ้าได้รัวๆนะครับ แล้วก็มีไม้ตาย damage เป็นหมู่เอาไว้จบเกมได้ ส่วนตัวของหยอยหรือน้องยะนะครับ จะเป็นตัว support หลักๆก็คือเราเอามาเพื่อเก็บเกจไม้ตายให้เร็วที่สุด แล้วก็กดไม้ตาย ซึ่งพอยะเขากดไม้ตายแล้วเนี่ย ทุกครั้งที่ตัวละครฝั่งเรานะครับทำ action อะไรก็ตาม จะมีการแปะธาตุไฟใส่ศัตรูก็คือเป็น overload รัวๆนะฮะ เป็นไม้ตายที่ดีมากๆ ก็จะเอาไว้ combo กับตัว Keqing นะครับ ส่วนตัวของฟิตจะเป็นตัวสำรองนะ เอามาเล่นเผื่อว่าตัวละครอื่นตายนะครับ แล้วก็เราใส่มาเพื่อให้ได้เป็นทีมสองไฟฟ้า จะได้ใช้การ์ดพิเศษได้ ซึ่งก็คือการ์ดตัวนี้นะครับที่จ่ายศูนย์ได้ลูกเต๋าไฟฟ้าหนึ่ง แล้วก็การ์ดอันนี้จ่ายไฟฟ้าหนึ่ง แล้วก็เพิ่มพลังงานไม้ตายให้กับตัวละครที่เรากำลังใช้อยู่นะ ซึ่งดีมากจ่ายหนึ่งได้พลังงานไม้ตายเพื่อเร่งไม้ตายนะครับ ส่วนการ์ดอื่นๆนะครับ การ์ดพรสวรรค์ผมจะใช้แค่การ์ดของเคอร์เท่านั้น ก็ช่วยเพิ่ม damage ไฟฟ้าหนึ่งหน่วยได้หลังจากที่เราใช้ skill ธาตุสองครั้งนะฮะ ส่วนตัวของยะก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันเปลือง cost แล้วก็ของฟิตก็ไม่ได้ใช้เช่นกัน ตัวอาวุธผมใช้แค่เป็นดาบสองอันนะฮะ ก็เอามาใช้กับเคอร์ แล้วก็มีตัวของ Jade Chamber นะครับ มาช่วยลดเรื่องความซวยในการทอยลูกเต๋าได้ มีการ์ดไพมอน นี่ถ้าเกิดว่ามาประมาณ turn หนึ่ง turn สองเนี่ย ก็ช่วย set up turn ถัดไปได้ดีนะครับ มีการ์ดเชฟเหมา อันนี้เป็นการ์ดสำคัญเลย เพราะว่า deck นี้เนี่ยจะเน้นเรื่องอาหารด้วย ซึ่งเวลาที่เรากินอาหาร ตัวเชฟเขาจะสุ่มตัวลูกเต๋าหนึ่งอัน ซึ่งเราสามารถวางเชฟเนี่ยสองอัน แล้วมันก็จะสุ่มตัวลูกเต๋าสองอันได้นะครับ เชฟเหมาค่อนข้างสำคัญเลย แล้วก็ตัวเทียนนี้เอามาช่วยฟื้นพลังงานไม้ตาย ก็เป็นการ์ดทางเลือกไม่ใช่ key หลัก ตัว เอ็น ไอ อี ก็เอามา combo กับเชฟ ก็คือช่วยหาอาหารนั่นเองนะครับ ตัวไพมอนอันนี้ก็เป็นการ์ดสารพัดประโยชน์แหละ ก็เปลี่ยนลูกเต๋านะครับ ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นมากๆ ดีมากๆ แล้วก็การ์ดทูเต๋าเอามาไว้ทำลาย summon เอาไว้แก้ทางบาง deck นะครับ ส่วนอาหารผมจะพยายามเน้นอันที่มัน cost ศูนย์นะ หลักๆคือเราเอามากินแล้วก็ให้เชฟเหมาเขาสร้างลูกเต๋าเพิ่มนะครับ ก็จะใส่ประมาณ สิบ อัน ผมตั้งไว้ว่าใน deck นี้คืออาหารไม่เกิน สิบ อันนะ ก็มีแบบตัวเพิ่ม damage ตีปกติ เพิ่ม damage ไม้ตาย ลดค่าพลังที่ใช้ในการตีปกติ อันนี้ดีมาก เพราะว่าพอเรากดไม้ตายหย่อยเมื่อไหร่เนี่ย เราต้องการให้เคอร์ทำ damage หลายๆครั้งนะครับ ซึ่งเราก็สามารถลดการโจมตีปกติ ก็คือลด cost ลงเนี่ย ทำให้เราตีได้บ่อยขึ้น อันนี้ก็มีประโยชน์นะฮะ แล้วก็อันนี้ heal หนึ่ง อันนี้ก็ heal สอง อันนี้ก็ heal หนึ่ง แล้วก็ heal เพิ่มอีก turn ละหนึ่ง สอง turn อันนี้ก็เป็นลด cost การตีปกติเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะใช้ยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องจ่ายหนึ่ง แต่ว่ามันจะลดหนึ่งหน่วยได้ไม่จำกัดครั้งใน turn หนึ่งนะฮะ ถ้าจังหวะลูกเต๋าแบบว่ามาสวยๆเนี่ย เราให้เคอร์ตีธรรมดารัวๆประมาณ สามสี่ ครั้งได้เลย อันนี้ก็เป็นสรุปของ deck ที่ใช้นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ เรามาดูไอเดียการเล่นคร่าวๆกันก่อนนะครับ สำหรับการ์ดในมือชุดแรกที่เราอยากจะได้เนี่ย สำคัญที่สุดเลยก็คือการ์ด skill ของ Keqing นะฮะ อันนี้สำคัญมาก จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกการ์ดอย่างตัวเชฟเหมา หรือไม่ก็ เอ็น อาร์ อี หรืออาจจะเป็นอาวุธของเคอร์ก็ได้ ในที่นี้เนี่ยมันยังเป็น deck ก่อนที่ผมจะปรับนิดนึงก็คือมีธนูนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ใช้เป็นตัวดาบไม่ต้องใช้ธนูก็ได้ สำหรับตัวละครที่เราจะเลือกเข้าสู้ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น Keqing เป็นหลักนะฮะ step แรกที่เราจะเล่นหลักๆก็คือเป็นการใช้ skill เคอร์เพื่อปามีดไปก่อน ตรงนี้เราก็จะได้การ์ดตัวเก็บมีดของเคอร์มาเอาไว้มาใช้สลับตัวทีหลัง จากนั้นเราก็จะทำการสลับตัวมาที่หย่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มีการ์ดช่วยลด cost ในการสลับตัว แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะให้หย่อยโจมตีธรรมดานะครับ แต่ว่ามันก็มีปรับนิดหน่อยได้ อย่างตรงนี้ผมก็ใส่ธนูให้หย่อยก่อน แล้วผมก็ให้เขากินอาหารที่ลดพลังงาน ลดลูกเต๋าที่ใช้ในการตีธรรมดา ก็คือลดจาก สาม เหลือ สอง นะฮะ แล้วผมก็วางเจดไป แล้วก็ตีธรรมดานะครับ สำหรับ turn แรกไอเดียหลักๆก็คือใช้ skill Keqing สลับมาที่หยอย แล้วก็ตีธรรมดาหนึ่งครั้งนะ ส่วนลูกเต๋าที่เหลือก็แล้วแต่จะปรับตามการ์ดที่มีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะโจมตีธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ใช้ skill เลยนะ เพราะว่าถ้าใช้ skill มันจะเปลือง cost นะครับ เป้าหมายของเราก็คือเก็บพลังงานไม้ตายให้เร็วที่สุด ตรงนี้พอผมเก็บเต็มแล้ว ผมก็กดไม้ตายไปเลยนะครับ จริงๆคือไม้ตายของหยอยเนี่ย คุณจะกดตอนเริ่ม turn หน้าเพื่อที่ว่าไม้ตายมันจะได้ทำงานได้แบบนานก็ได้ แต่เนื่องจากว่าทีมนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างจะ speedrun นะฮะ ผมก็ทำการกดไปเลย แล้วก็ตรงนี้ผมมีเจด ผมก็จะวางเจดเผื่อไว้นะครับ มันซ้อนกันได้ แล้วผมก็จะสลับไปที่ตัวธาตุไฟฟ้า เพื่อที่ว่า turn หน้าเนี่ย ตัวเจดจะได้ให้ลูกเต๋าไฟฟ้า สี่ ลูกแน่นอนนะครับ ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นี่นะครับ ลูกเต๋าก็การันตีว่าเป็นไฟฟ้า สี่ turn นี้ผมก็ต้องการไฟฟ้าเต็มที่นะฮะ คราวนี้พอมาถึง turn ของเรานะครับ ก็ทำการใช้การ์ด Keqing เพื่อสลับตัว แล้วก็ทำ damage มันก็จะมี damage ไฟฟ้าจากเคอร์ แล้วก็ตามด้วย damage ไฟจากไม้ตายของหยอย เกิดเป็น overload นะฮะ ใน turn นี้เราก็ให้เคอร์โจมตีต่อเรื่อยๆนะครับ ตีธรรมดาก็ได้ หรือจะเป็น skill ก็ได้ ก็ตีธรรมดาก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น skill ก็จะแรงกว่า ตรงนี้ก็ overload ไปอีกหนึ่ง แล้วก็พลังงานไม้ตายของเคอร์เต็มละ แต่ว่าลูกเต๋าเนี่ย ผมเหลือแค่สองนะครับ แต่ว่าผมมีการ์ดเพิ่มลูกเต๋า ผมก็คือเพิ่มไฟฟ้าไปหนึ่ง แล้วก็ตีธรรมดาอีกครั้งหนึ่งได้ คือ turn นี้เนี่ยเคอร์ได้ทำ damage ทั้งหมดสามครั้งนะฮะ ก็เกิด overload สามครั้ง แล้วก็บึ้มจบไปเลยนะครับ ก็จบภายในสาม turn เป็นทีม speedrun นะ ส่วนมากจะจบไม่เกินสี่ turn นะครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดไม่ได้แย่มาก เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ก็เจอเป็นทีม Keqing ปลุกเร้านะฮะ โอเคได้เริ่มก่อนดี นี่นะครับการ์ดที่เราต้องการมากที่สุดก็คือการ์ด skill Keqing นะฮะ ถ้ามาแบบนี้คือดีเลย แล้วก็การ์ดเหมามา turn แรกคือดีมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเหลืออาหารไว้อันนึงแล้วกัน ไว้ combo กับตัวเหมา ส่วนที่เหลือก็เปลี่ยน ถ้าได้การ์ดไพมอนก็ดี โอ้ได้ดาบมาด้วย นี่คือเริ่มต้นค่อนข้างดีมาก เดี๋ยวผมจะเริ่มด้วยตัวเคอร์เลย ถ้าเรามี ถ้าเรามี skill ของเคอร์นะฮะ เริ่มด้วยตัวเคอร์เลยก็ได้ ปามีดไป แล้วเดี๋ยวค่อยสลับไปหย่อยที่หลัง เราต้องการไฟฟ้ากับไฟ ไฟฟ้าสาม ไฟสาม ถ้าเป็นไปได้นั่นคือดีสุด แต่ว่าตรงนี้ อื้อหือ ไม่ดีเลย ก็มีไฟฟ้าแค่สอง ซึ่งก็แปลว่า เราใช้ skill ทันทีไม่ได้ เดี๋ยว ถ้าเป็นแบบนี้ คือลูกเต๋า <chuckles> ลูกเต๋าใช้คำว่าไม่ดีแบบไม่ดีมากๆได้เลยแหละ ใน turn นี้นะฮะ เพราะฉะนั้น อืม คือเจ็ด ถ้าตรงนี้ผมจ่ายสาม สลับมาที่หยอย จ่ายอีกสาม ก็รวมเป็นเจ็ดพอดี อ่ะ ผมจะให้หยอยกินอาหารไว้ก่อน ไอเดียของผมก็คือปามีดสลับไปหยอย ให้หยอยตีธรรมดานะครับ แต่ว่าตรงนี้เท่าที่ดูแล้วยังไงก็ต้องย่อยการ์ดใบหนึ่ง อืม ลูกเต๋าไม่ดี การ์ดดีแต่ลูกเต๋าไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นก็ ใช้นี้แล้วกัน ไม่ต้องย่อย มีแต่การ์ดดีๆ เราก็ใช้การ์ด skill ไป สาม โอเค แต่เดี๋ยวพอเราสลับไปหยอย เราก็ต้องย่อยดาบอยู่ดีนี่น่ะ <laughs> เหมือนว่าเราก็ต้องย่อยดาบอยู่ดี ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมควรจะใช้ดาบก่อน น่าจะเอาดาบใส่เคอร์แล้วค่อยใช้ skill เราไม่มีไฟเลยแม้แต่อันเดียว ถ้าเรามีไฟหนึ่งอัน เราก็ตีธรรมดาได้ เพื่อจะเก็บพลังงานไม้ตายของตัวหย่อยนะฮะ ไม้ตายหย่อยสำคัญมากๆ แต่คราวนี้ถ้าผมย่อยไว้นี้ผมก็จะไม่มีการ์ดสลับ สลับตัวแบบทันที ซึ่งก็ถือว่าไม่ดีมากๆ แต่พลังงานเหลือสาม จะทิ้งไว้ก็เสียดายนะฮะ เราดูว่าเขาจะยังไง เปลี่ยนมาเป็นเคอร์ น่าสนใจ อืม ผมคงต้องย่อยไปก่อน เสียดายไม่เสียดาย แต่ว่ามันช่วยไม่ได้ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นเคอร์ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคอเล่ อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> งงพอๆกับที่ผมมาใส่ดาบทีหลัง หลังจากเคอร์โจมตีเนี่ยแหละ พอๆกันเลย อ่ะ เขาแปะไม้ แล้วเดี๋ยวนกยิงนะฮะ ปลุกเราก็เป็นทีมที่เล่นค่อนข้างจะง่ายมากๆอืม ตรงนี้ก็เจ็บเลยได้ดาบอีกอันนึง แต่ว่าดาบเราใช้ไม่ได้ ผมได้เริ่มเทิร์นก่อน ขอไฟสักห้าอัน ผมต้องใช้ไฟห้า น่าจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้า โอเค เริ่มมาเราก็ยิงไปก่อนเลยแล้วกัน เพื่อเก็บพลังงานไม้ตายนี่แหละ อะ เปลี่ยนเป็นเคอร์ ไม้ตายไปเลย คือจริงๆแล้วไม้ตายของหยอยเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้ใช้ตอนต้นเทิร์นมันดีกว่าก็จริง แต่ว่า ณ จุดนี้เนี่ย ใน ในบางครั้งเนี่ยเราใช้ตอนจบเทิร์นเลยก็ได้นะฮะ มันแล้วแต่สถานการณ์ อืม ปามีด สี่ เราก็เปลี่ยนตัวเป็นฟิตทันที ของผมยังเหลือพลังงาน สอง อืม ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ก็ทำอะไรได้ไม่มากแล้ว ฉะนั้นสลับตัวเลยแล้วกัน โอเค ได้การ์ดมาค่อนข้างดี ช่วยลดอาการซวยจากลูกเต๋าได้ นั่นไงล่ะ <chuckles> ขอ ขอเพิ่มอีกสัก สองสาม ลูก ออมนี้ หนึ่ง ออมนี้ สอง โอเค แล้วก็ไฟฟ้า สอง สวยแบบนี้ แต่เขาน่าจะเริ่มก่อน แน่นอน ในเทิร์นนี้ผมเหมือนมีลูกเต๋า เก้า อัน ผมสามารถปามีด สอง แล้วก็ตีธรรมดาอีก หนึ่ง ได้ มีไพมอนช่วยเปลี่ยนสีอยู่ โอ้โอ เขาใช้การ์ดฟื้นพลังงานไม้ตาย โอ้โฮ เขาไม้ตายเลย อันนี้ก็คือเก็บหยอยได้แน่นอน เขาใช้ทุกอย่าง แรงนะ แต่ก็เขาไม่มีอะไรละ เทิร์นนี้คือเขาไม่เหลืออะไรละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจัดเลย เรียบร้อย สี่ ระเบิดอีก สาม Overload ไป เขาไม่มีอะไรละ ผมใส่เต็มที่ได้ เขาคิดนานจังเลยแฮะ อ่า สุดท้ายเขาเลือกสลับตัว ซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าดีกับผม คราวนี้ผมจะกินอาหารให้เคอร์ไปก่อน กินไปเลยไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเชฟเหมาเขาจะฟื้นตัวลูกแก้ว ตัวลูกเต๋าให้หนึ่งอันนะครับ ซึ่งได้เป็นไฟ <chuckles> โอเค ไม่ได้ต่างจากที่คิดไว้ เดี๋ยวผมจะใช้ไพมอน เปลี่ยนเป็นไฟฟ้า แล้วก็จะได้ใช้อันนี้อีกรอบหนึ่ง จริงๆแล้วที่เขาสลับไปเคอร์นี่คือเข้าทางผมเลยนะ <chuckles> ถือว่าเข้าทางเลย Overload ไป แล้วก็มีไฟจากไม้ตายหยอยอีกทีหนึ่ง แล้วผมสามารถใช้อันนี้เพื่อสร้างลูกเต๋าไฟฟ้า แล้วก็ตีธรรมดาอีกทีหนึ่งนะฮะ ตีธรรมดาไป สี่บวกสอง Overload เป็นหก แล้วก็ไฟอีกทีหนึ่ง ก็จบเลยนะครับ